สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องมื้อนี้กินมาม่าผัดมาม่ายายกับหลานเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำยายกับหลานเด้อพี่น้อง เอากินเลยน้องกิ้ง รวยไส้ มือใดฝนก็ตกมือนั้นพี่น้องเออ พักบวชเด้อพี่น้อง กินบ่ เป็นบ่ผักบวบ
อืมยายถือพริกหน่วยนะ ยายกินพริกหน่วยให้เบิ่งแหน่
หืม
กินพริกหน่วยให้เบิ่งแหน่
ยายถามมีหลาก่อน มันยังบวกกันได้10
กระซิบบวก10มันตัว
มัน20เด้อนั่น
5บวก5ถือบ่
มันก็ถืออยู่แต่ก็บวกตั้งแต่หนึ่งพี่แม่ขึ้นไป
อืม
ถามได้ไหม ว่าอีหยังบวกได้10เนี่ย
อีหยังบวกได้10แน่ยาย
1บวก9ได้10 2บวก8ได้10 3บวก7ได้10 4บวก6ได้10จังมา5บวก5ได้10แม่นบ่ค่ะ ลองสมองได้คือ
บักพริกหน่วยเกือบติดยายเกือบตาย
เจ้ากินลูกฝนใกล้ตกอีกแล้ว เผ็ดบ่พอพริกหน่อย
เผ็ด บ่เผ็ด
อร่อยปะ
อร่อย แซ่บ
พริกหน่วย
อืม
อยากฟังบ่
อยากฟัง
เรื่องไหเนาะ ทำไมตะควันคนอึดเขาอึดน้ำ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่หนึ่งก็เลยเฮ็ดปลาแดกไว้ใต้ตารางก็เลยเลี้ยงหมาไว้บ่มีข้าวให้หมากิน หมาก็เลยลักกินปลาแดก พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่หนึ่งก็เลยว่าเฒ่าเฮาเฮ็ดจังไดเฮาจังสิเอาหัวหมาออกได้ ก็ท่านก็ไปถาม หมาข่อยสิอุ้มบ่ให้ ให้เจ้าอุ้มบ่หมาข่อยสิพาไปถามผู้ใหญ่บ้าน ไปได้สิซั่น ไปก็เลยไปถามผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเอ้ย ถามผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้าน หัวหมาคาไหเฮ็ดจังไดจังสิเอาออกได้ซอยแหน่ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยว่าทุกก็สิไปยากหยังทุกก็ทุบไหนั่นตัว ทุบไหก็เลยเอาหมาออกได้พี่น้องเอ้ย มื้อใดอยากฟังนิทานอีกบอกยายเด้อ ถึงยำพริกหน่อย
ขยำ ขยำ
ยายยำกวดเลย
แม่ยำได้ยังไงแกบ่เผ็ดดิ แม่ยำบัก
เผ็ดอยู่เลยเนาะ
เอายายยำได้ยังไง
เนี่ยเขานิทานเด้ กินไม่กิน กินไปมาแล้ว
มันสิตกครึ้มอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินผัดมาม่านำยายกับหลาน ก็ตั้งกระทำนี่เนาะพี่น้อง ยายกับหลานขอตัวก่อนคลิปสิมาจังพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ